อุ้ย
นะวันเนี้ย แพ้นะเล่นกับเขาแพ้นะสีน้ำเงินเสียนะ
มึงมึงเจเนอรี่มา
ฮัลโหลครับสภานี้มารอจับฉลากใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ
ไอ้แสนนะไอ้เหี้ยแม่งทิ้งกู ตอนแรก
อันนี้ดาวเทา นี่เสียไม่ได้ นูนซิกที่ซิก ฮัลโหลครับอันนี้แก๊งอะไรครับ
ครับพี่ แก๊ง
มีสีดำด้วยเหรอ
ใส่ดิพี่หกหกสามแล้วก็ใส่เกาะทับมาเราต้องไปเล่นอดับอ่ะ
โอ้ยไม่เอาสีนี้ พี่เกียจเปลี่ยน เหมือนแบบพวกแอคอะ
โอเคผมครับ
ใช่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 
โอเคเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทักทัก
ฮัลโหลลุง
ครับ
จับกี่โมงครับลุง
อ่าทุ่มทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ยังไม่เปลี่ยนเสื้ออีกเหรอ
เอ้าต้องใส่สีดำมาเหรอครับผม
สีดำมันก็ได้เพราะเราลงสีดำเลย
ครับผม เลขอะไรนะไอ้เค้กเลขอะไรนะ
หกหกสามครับพี่ใส่เกาะด้วยนะพี่
สองร้อยใบ
อุ้ยเจ้าฉลากแล้วเหรอ
ใครใครจีบใครก่อนครับเนี่ย
ถูกต้อง
ฮะ ลืมมาดิโอ ถ้าถ้าลงแล้วไม่เอาออกแล้วนะ รอเล่น แล้วตอนแข่งเราลงสีดำไปไง ลืมลืมมาเกาะโอ้ รออ่ะ รออ่ะ โอ้ รถจะพังก็จะพังน้ำมันก็จะหมด หวย ขอบคุณ follow
ไปดูไปดูมันนี่หน่อยพี่ คือถ้าเราจะเปลี่ยนสีสูทนี่ต้องใช้ชื่อเขียวไหมครับ
อ๋อเปลี่ยนสีสูทเหรอ เปลี่ยนสีสูท
ใช่ครับใช่
ปกติจะให้ใช้ชื่อเขียวนะเดี๋ยวพี่พี่ขอลองถามก่อนเผื่อน้องๆทำไปแบบไม่ได้ใช้
งั้นเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวผมเรียกชื่อเขียวมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเผื่อเผื่อไม่ต้องใช้เผื่อไม่ต้องใช้
ได้
ฮัลโหลนะเดี๋ยวพี่ขอถามได้หน่อยตอนเนี้ยตอนตอนเปลี่ยนสีสูทอะเราได้ใช้ชื่อเขียวปะ หรือใครมาเปลี่ยนก็ได้
เริ่มแล้วเหรอ
ชื่อเขียวหมดใช่ไหมเราทำเหมือนเดิมใช่ไหม
เริ่มแล้วเหรอ
โอเค ชื่อเขียวชื่อเขียว
สักครู่ครับเดี๋ยวเรียกให้ครับ
เริ่มแล้วเหรอ
ใช่จับสายวันนี้วันเดียวเลย
เริ่มแล้วเหรอ
ฮะ
พี่ฟิวชื่อเขียวปะ
เขียวดิฟิวอะ
อันนี้เนี่ยชื่อเขียวคนนี้นะ
มามามา
ฟิวไปดิฟิว
ทำเรื่องได้เลยครับ
ไอ้กูมีปากปะเนี่ยทำไมเงียบจัง
อะไรนะครับพี่สอง
ให้สภาทำเรื่องไง
บอกสภาเลยบอกสภาเลย
เปลี่ยนสีลงสีเปลี่ยนสีสูทเป็นสีดำครับ
ใครไหมเนี่ย อุ้ย
ได้ครับพี่หลอดพี่หลอดเปลี่ยนสีสูทเป็นสีดำช่วยหน่อย
อะไรนะ
เปลี่ยนสีสูทเป็นสีดำเบบีฮาร์เบบี
อ่าทำไมคะ
ขอบคุณครับ
ทำไมมันทำไมเสียงมันดังกันจังวะ
วะทำไมเหมือนกูตามใครไม่ทัน
เปลี่ยนสีสูทเหรอพี่ยังไงนะ
ไม่ไม่
สีอะไรนะผมขอถามอีกรอบ
เปลี่ยนเป็นสีดำครับเนี่ยผมชื่อเขียวครับยืนยัน
มาเปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยนชื่อเขียว
โอเคนะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่แก่ไม่แก่
ตายแล้วสีดำเหรอ อย่างนี้แก๊งสีดำก็เพิ่มขึ้นเป็นสามแก๊งเลยดิใช่ไหม
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
อันอันนี้มันเรียกชมพูอะไรอ่ะพี่
เขียนเราเขียนชมพูเฉยๆก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นสีดำ
โอเค
เขียนแค่ว่าชมพู
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
เจดูโม เอ้ย คิดแคทครับ
ทั้งหมดสองแสนครับ ค่ะกระเป๋าหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หมอแครอท คุณหมอแครอท
ขอบคุณครับเดี๋ยวอัปเดตให้น้ำ ใครอ่ะ
ไม่เคยครับ
คุณหมอตะ
พี่สอบ
ไม่เคยครับไม่เคยเป็นหมอครับ
ไอดอปหนึ่งทุ่มครับผมใส่สีดำเล่นไอดอป
อ๋อแล้วชุดมันลงมาแล้วเอ้ยแล้วเราได้ลงค่าลงชุดปะเนี่ยหรือว่าอันนี้ลงชุดของเอ
อันนี้ลงไอเดี๋ยวลงค่าชุดอะคือจะ
นะครับ เปลี่ยนต้อนรับสตาร์อารีนาเฉยครับ
แบมเดี๋ยวแบมแจ้งอีกรอบว่าถ้ามันอัปเดตแล้ว
โอเค
โอเคครับ
ครับ เอฟ สี่ แอล เค ครับ
เอ้ยรุนอยู่ไหนวะ
ไอ้บอสอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ย แอล เค เปลี่ยนต้อนรับสตาร์ลีน่าเฉยครับผม
โลพี่พี่ พี่พี่ดุ๊กพี่
เออ
พาไปถอดก่อนหน่อยดิพี่
รูปใส่ได้ใช่ปะ
ใส่ได้ใส่ได้เล่นเลย
โอเค
แป๊บหนึ่ง
โทษครับไม่เขาเบิกรถทับมาพอดี
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ อุ้ย สูตรอะไรจะนำคืนมานะ
ไอยพี่ใส่แชมพูไปเล่น airdrop นะ
เอ้ามึงจะเอาไงกันแน่เนี่ย
ไม่เพราะว่าในชีตเรายังไม่เปลี่ยนเป็นสีชมพูพี่เห็นไหม
แล้วจะเอาไงกันแน่
ใส่แชมพูก่อน
ป้าวันคออยู่ใน
ถ้าจะไปประชุมถ้าไป
แม่งเลย
ถ้าไปประชุมก็ใส่นี่แบบ
ป้าวันคออยู่ใน
ใส่สีดำ
ไม่รู้กูใส่เนี่ยใส่เกาะจบ
ฮัลโหล
กูไม่สน
ใส่เนี่ยใส่เกาะเลยจบ
กูจะใส่สีดำ กูไม่สน